เอาท่านผู้ชมรายวันจริงๆ ผมนี่เฝ้า X โดนัลด์ทรัมป์ทุกวันเลย <laughs> โอ้โหที่สุดแล้วจำได้ไหมครับว่าก่อนหน้านี้สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยหุ้นร่วงระนาวอยู่ช่วงหนึ่ง ช่วงที่ทรัมป์บอกว่าคุยกับสหภาพยุโรปไม่รู้เรื่อง แล้วเตรียมจะจัดเก็บภาษี 50%นะครับภาษี reciprocal tariff หรือภาษีต่างตอบแทนเนี่ย 50%และจะเริ่มต้นวันที่ 1 มิถุนายน 68 จำได้ไหมโอ้โห ผมมาบอกเพื่อนๆไปแล้ว เดี๋ยวก็เปลี่ยนอีก มีโอกาสเปลี่ยนอีก เพราะว่ามันเป็นคำขู่ สุดท้ายนี่คือ X ล่าสุดที่ทรัมป์โพสต์นะครับบอก "I received a call today from" นะครับ President of European Commission ก็คือคุยกับทางประธานสภายุโรปนะครับ สุดท้ายอะสรุปสั้นๆแบบนี้ เห็นตรงกันนะครับว่า first deadline ก็คือตอนแรก ไอ้ deadline แรกเนี่ยที่จะเริ่มต้นการเก็บภาษี 50%นี่นะครับ วันที่ 1 มิถุนายนถูกไหม ปรากฏว่าทรัมป์บอกว่า "I agreed to the extension" ก็คือ ผมเห็นด้วยในการขยายระยะเวลาไปนะครับ ไปวันที่เท่าไหร่คือไปวันที่ 9 เดือนกรกฎาคมปี 2025 และปิดท้ายบอกว่า "The Commission President said that talks will begin rapidly" ก็คือเดี๋ยวไว้กระบวนการในการพูดคุยกับเพื่อนๆ คือผมประเมินว่ามันไม่จบลงที่ 50%หรอกมันสูงปี๊ดนะครับพูดง่ายๆระหว่างนี้เดี๋ยวก็คุยกันอีก แน่ๆ คุยกันอีกแน่ๆ มันต้องลงต่ำไปกว่า 50 มีโอกาสสูงมากๆ แน่ๆ นะครับ อังกฤษนี่เก็บ 10%นะ แต่อังกฤษไม่ได้อยู่ในสหภาพยุโรป <laughs> อังกฤษ Brexit ออกมาถูกไหม เขาญาติดีกับอังกฤษมากๆเลยแต่สหภาพยุโรปเนี่ยโอ้โหคุยกันยากจริงๆทีนี้ผมวกกลับมาที่ตลาดหุ้นไทยนิดนึง ปิดไปเมื่อวันศุกร์เนี่ย ปิดที่ 1,176.36 จุด เพิ่มขึ้น 2.99 จุดนะครับ บวก 0.25%นะ แต่ว่าแน่นอนละครับว่าความกังวลต่อแนวโน้มการชะลอตัวในไตรมาสถัดไปเนี่ยมีเกิดขึ้นแน่ๆจำนวนนักท่องเที่ยวที่น้อยลงไปอย่างมีนัยสำคัญก็เกิดขึ้นแน่ๆ คาดว่า week นี้ ดัชนีมันจะแกว่งตัวอยู่ในกรอบจำกัด เดี๋ยวต้องรอติดตามตัวเลขเงินเฟ้อสหรัฐแล้วก็การส่งออกของไทยด้วยนะครับ นักวิเคราะห์ให้แนวรับอยู่ที่ 1,150 จุดนะครับ ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 1,200 จุดด้วยกัน ส่วนราคาทองคำเมื่อปลายสัปดาห์ก่อนขยับขึ้นไปนิดนึงจำได้ไหมเดี๋ยวดูเช้านี้นะ เดี๋ยวเช้านี้ว่าจะขึ้นเท่าไหร่อย่างไร อัปเดตให้ฟังกัน เดี๋ยวบ่ายๆมาวิเคราะห์กันต่อนะครับ